สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮียคิมนะครับ วันนี้บรรยากาศหน้าโชว์รูมเรานะครับ วันนี้วันดีนะฝนพรำๆตอนเช้านะครับ วันนี้จะนำเสนอ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้พิเศษยังไง พิเศษคือเป็นตัวนำเข้านะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ มาพร้อมกับออปชั่น Cruise Control Paddle Shift นะครับพวงมาลัย Multi-Function เบาะกึ่งไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับสีเดิมโรงงานนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับในเมืองและนอกเมืองคล่องตัวสะดวกสบายมากๆนะครับ ดูแลง่ายซ่อมง่ายนะครับ อะไหล่ถูกนะครับ ถ้าใครกำลังมองรถยุโรปหนึ่งคันนะครับ ฝาก ซี หนึ่งแปดศูนย์ ตัวนี้ด้วยนะครับ ก่อนทิ้งท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รีบจับจองนะครับสำหรับวันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ